ลองมาดูกันว่าเขาปิดสี่แยกปทุมวันกันได้ยังไง ในช่วงจราจรเร่งด่วนขนาดนั้น ติดตามชมครับ
รับกล้องจะตามนี้เลย อ่า เพราะว่าจังหวะที่รถเสียศูนย์เนี่ยที่ มาเลย
ข้างล่างเลยใช่ไหมกล้องตัวล่างใช่ไหม
คนบางคนเนี่ยเขาจะมาขโมยรถเขาออกไป นะครับความคิดของเราที่ผิดพลาดว่าตำรวจเราตายช้า
แล้วก็ อย่าไปสนใจเรื่องธงแดง
ค่อนข้างวุ่นวายนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นวันหยุดนะซึ่งตรงสี่แยกปทุมวันเนี่ยถึงวันธรรมดาหรือวัน วันหยุดก็ตามเนี่ย รถหรือคนจะเยอะอยู่แล้ว ก็ค่อนข้างวุ่นวายนิดหน่อย เพราะว่า ในเรื่องเนี่ย คือมันการจราจรเนี่ยถูกปิดกั้นแล้วเพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้วางด่านดักโจรชุดเนี้ย ที่เปลี่ยนเส้นทางหนีจากนอกเมืองมาเป็นในเมือง ก็กว่าจะทำให้ถนนโล่งได้ในแต่ละคัทแต่ละเทคเนี่ย <laughs> ค่อนข้างวุ่นวายแต่ก็โอเคครับเป็นจุด สุดท้ายของชีวิตนาวินในเรื่องนะครับ คือเสียชีวิตลง แล้วก็ ก็มีการฝังเอฟเฟกต์ ปกติว่ามืออาชีพแล้วเนี่ยก็จะค่อนข้าง safe การล้มไปบนถนนนั้นมันก็เป็นเหตุผล ความสมจริงของการแสดง คือถูกลุมยิงตรง ตรงสี่แยกปทุมวันเลย ในเรื่องในโดนยิงที่ ไหล่ต้นแขนขวา ด้านนี้นะครับ แล้วก็ ที่ พุงด้านซ้ายแล้วก็ หน้าอกด้านขวาก็ล้ม เสียชีวิต คือมันเลี่ยงไม่ได้อะมัน location มันอยู่กลางเมืองมันเป็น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 ใจกลางเมืองเลย แล้วเวลาที่เราเริ่มถ่ายทำไปเนี่ยก็คือเวลาที่คนเริ่มจะมาเดินศูนย์การค้ากันก็คนเต็มไปหมด แต่ก็เขาก็ให้ความร่วมมือดีนะ ก็คงสนใจอ่ะ ก็กองถ่ายทำไปกองก็กองใหญ่อะนะคนมากเอ็กซ์ตร้าหลายร้อยคนเหมือนกันวันนี้ สองสามร้อยคนได้ ก็เมื่อกี้นี้ก็ ภาพใกล้ไปละ โดนกระสุนทางตำรวจยิงมาโดยเราใช้ตัวรถเป็น จุดกำบัง ตอนนี้ก็กำลังลูกชุดกำลังโดนยิงอยู่ ก็จะมีอีกครับเดี๋ยวจะมี วิถีกระสุนจากเฮลิคอปเตอร์ยิงลงมาที่รถ เราใช้รถเป็นกำบังอีกว่าเราอยู่ในที่โล่ง ก็ใช้รถเป็นที่กำบังก็กำลังฝังเอฟเฟกต์กันอยู่ ก็เป็นภาพยนตร์ที่อย่างที่บอกคือ ไม่ไม่ไม่ได้มีการทำภาพยนตร์ในแนวอย่างนี้บ่อยนักอะไรเงี้ยเพราะเนื่องจากมันทำยากนั่นเอง ทั้ง location ทั้งเรื่องทั้ง การเล่าเรื่อง เพราะฉะนั้นอยากจะฝาก คนที่ เป็นเจ้าของหนังไทยทุกๆคนเป็นเจ้าของหนังไทยอยู่แล้วหนังไทยถ้าไม่ไม่ได้คนไทยช่วยกันดูแล้วก็ ก็คงอนาคตก็คงลำบาก อยากบอกว่าทุกคนตั้งใจทุกทีมงานทุกคนในทีมงานทุกฝ่ายรวมทั้งผู้แสดงผู้กำกับ ทุกคนเต็มที่ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้เลยครับ
จะเห็นตำรวจขนาดนั้นนะครับแหมเดินผ่านมาไม่โดนเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวมันจะเป็นพระเอกนิดนึงก็เลยโดนไปซะแต่ว่านี่เด็กๆสี่ลูกเอง หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ใช่ก็คือซีนโดนตำรวจล้อมนะฮะแล้วก็ หลังชนฝาแล้วก็ต้องสู้กัน จนหยดสุดท้ายก็แล้วถ่ายบรรยากาศก็จะเห็นว่าคนมันเยอะมากก็เลยทำงานมันก็ลำบากขึ้นเป็นหลายๆเท่าอะไรเงี้ยก็ก็ไม่เป็นไรครับก็โอเคเพื่อความสมจริงสมจังนะฮะก็เลยนิดนึง คนเยอะ กล้องเยอะแล้วก็ทุกอย่าง factor ทั้งหมดเลยทั้งคนดูทั้งรถยนต์ทั้งเพราะเราต้องมาปิดแยกปทุมวันซึ่งเป็นแยกที่รู้ๆกันอยู่ว่ารถเยอะมาก เรามาปิดเนี่ยเขาก็คง ให้อะไรกับบ้านกันเยอะแยะไปหมดก็ไม่รู้นะก็ธรรมดาครับ นิดนึงครับยิงฮอตกอะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาไปใส่ ซี จี อีกทีนึง เพราะเดี๋ยวถ้าเราฮอจริงมา ร้อยล้านก็ไม่อยู่มั้งผมว่า
นี่เป็นการเจาะในรายละเอียดเข้าไปอีกในช่วงที่หนุ่ยอำพลผละออกจากรถตู้แล้วก็วิ่งมาเพื่อที่จะมาสังหารคนที่จะวางระเบิดคนสุดท้ายของหนังนะครับแต่ว่าเป็นปฏิบัติการซึ่งจะต้องถูกยับยั้งโดยคุณนกฉัตรชัยด้านที่เราจะถ่ายนี่มันจะเป็นฝั่งที่จะไปที่หน้าโรงหนังลิโดสยามหน้าสกาล่าอะไรเงี้ยมันเป็นฝั่งที่จะจะเห็นทางด้านนี้เยอะกว่าเพราะว่าครั้งที่แล้วเรายิงไปทางฝั่งทางคุณนกฉัตรชัยทางฝั่งหน้ามาบุญครองไปแล้วนะฮะหลังจากที่ปิดครั้งแรกซึ่งเราใช้กล้องถึงสิบสี่ตัวเพื่อจะเห็นบรรยากาศทั้งสี่แยกเลยนะครับอันนี้ก็ถือเป็นการปิดกล้องอีกครั้งหนึ่งเราเปิดกล้องก็ แถวแถวสี่แยกปทุมวันนี่แหละครับการที่สี่แยกปทุมวันเป็นสี่แยกธุรกิจซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวมีผู้คนจำนวนมากเนี่ยนะครับมันท้าทายการทำงานมากเพราะว่ายังไม่เคยมีหนังไทยหรือแม้แต่กระทั่งหนังโฆษณาหรือหนังฝรั่ง หรือหนังฮ่องกงที่จะมาสามารถปิดสี่แยกปทุมวันทั้งสี่แยกแล้วก็ถ่ายทำฉากแอคชั่นได้เลยนะครับนี่เป็นงานที่ท้าทายของทีมหนึ่งร้อยสองปิดกรุงเทพปล้นมากนะครับฉากแอคชั่นที่จะเกิดขึ้นอย่างสมจริงในสี่แยกซึ่ง ถือเป็นสี่แยกที่มีชื่อเสียงและโด่งดังที่สุดในเมืองหลวงนะครับ ถามว่ายากไหมมันยาก แต่ว่ามันก็ท้าทาย แล้วก็ความกดดันในการทำงานก็ถือเป็นอีกอย่างที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่ามันจะปิดได้แค่ช่วงสั้นๆ และการทำงานต้องรวดเร็วแม่นยำ กล้องที่ลุมเข้าไปถ่ายจะต้องรู้คิว การ mark นักแสดงต้องเข้าใจ direction ของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด เพราะว่าเวลาที่เราปิดได้มันเป็นเป็นเป็นเวลาทองมาก เราลาประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีแต่ละ cut แต่ละช่วงที่มันผ่านไปเนี่ยบีบหัวใจพอสมควรนะครับ แต่ว่ามันก็ผ่านไปได้ด้วยความร่วมมือของนักแสดงแล้วก็ทีมงานร้อยสองปิดกรุงเทพปล้นนะครับ